เออมันดูเป็นเหมือนสับปะรด
ผมชอบมันบดโทนนี้รู้ใจนี่อาย
รู้ใจกันด้วยอ่ะ
ผมจำกระเป๋าผู้หญิงได้ทั้งวงการนะ
แต่ อุ้ยนี่คุณเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ สายมูอันนี้
หมูกระทะ
ไม่ใช่มูเตลู
อ๋อ
มีความหมวยนะมีความหมวย
หมวยลำเค็ญ
เอ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอเขาบอกว่าไม่หยาบ
ไม่เป็นไรนี้แล้ว
เป็นคนชลบุรีหรือเปล่าครับ
เป็นคนในใจพี่มาร์คอะค่ะที่นี่ค่ะหัวใจพี่มาร์คอยู่นี่แหละ
น้องใหม่พี่มาชาพี่คริสมารีเบอร์เนอร์ใบเฟิร์นช่องวันอายกมลเนตร เอ้ยเอ้ยนี่ไง อ่าเอาลงเลยก็ได้เอาลงเลย
เอาแบบค่อยๆจุ่มหรือโยนลงไปดีคะ
โยนให้น้ำกระเด็นเข้าหน้าค่ะ